สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาพบกับ AppAccThai
ครับ
ก็ต้องมีของดีมานำเสนอเช่นเคย
ใช่ครับ
อ่ะแน่นอนฮะ ที่เห็น ในหน้าจอนี้ก็
โอ้โหแบรนด์นี้
แบรนด์จากเยอรมันนะ
ใช่
เราก็ทำคลิปรีวิวหลายรุ่นแล้ว
ครับผม
รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากแนะนำเพราะว่าเสียงเขาดีจริง
ใช่แล้วครับ
นะแล้วก็นี่ดูลำโพงเนี่ยฮะ
ดูความสวย
ดูความสวยก่อน
ออกแบบวินเทจนะ
นี่ฮะคือก็เป็นสไตล์แบบ มีขาตั้งเล็กๆนะนี่นะฮะนี่
เห็นแล้วรู้สึกนึกถึงทีวี ยุคที่เป็นแบบทีวีที่ใช้หลอดสุญญากาศนะ
ใช่
จะเป็นตู้เหมือนตู้ปลาขึ้นมาแล้วมีขาตั้งอย่างเงี้ย
นี่ฮะ นี่
คลาสสิกมากให้ดูเลย
ดู
นี่เลย
นี่ฮะ
ดูดิ
ก็จะมีเนี่ยนี่ครับ
โอ้โห
แล้วก็คิวด้านหน้าเนี่ยฮะก็จะเป็น
เหมือนรังผึ้งนะ
ใช่เนี่ยก็
เหมือนรังผึ้งแล้วก็มี
ตรงกลางก็เป็นเนี่ยนี่
โลโก้ BLAUPUNKT โอ้โห
เบาฟุ้งนี่สวยงามนะกริวสีเทาๆขาวๆนะ
สวย ใช่ครับ แล้วก็ผิวเป็นลายเหมือนลายไม้วอลนัทนะ
แล้วก็นี่แล้วก็ด้านบนก็จะมี knob นะปรับ
knob นะครับ
ฟังก์ชันต่าง
volume นะครับ แล้วก็ปุ่มกดโหมดต่างๆ ตรงนี้นะครับ knob ก็จะเป็น
ๆนี่
เรียกว่าเป็น power ในตัว
ครับนี่
ปิดเปิดตรงนี้เลย
นะครับ แล้วก็ ขอดูด้านหลังหน่อยดิ
ครับผม ตัวนี้ออกแบบมานะครับนี่แบบ
นี่
bass reflex
ยังไม่พูดถึงชื่อรุ่นเลยนะให้ดูมิติของตัวลำโพงก่อนนะ
bass reflex
แล้วก็เนี่ยฮะเบาฟุ้งรุ่นเลยนี่มาแล้วรุ่น
ครับผม ครับผม
เบาฟุ้ง
Dustin นะครับผม
อ้าวไม่มีบอกมีแต่รหัสตัวโมเดลนี่ทั้งนั้นกล่องนี่ฮะ
ครับผม
เบาฟุ้งนี่ครับ
Soundbar Vintage นะครับ Dustin นะครับ
ดัสเตนนะครับผม นะฮะ
BAS 1020 นะครับ
ครับ
นี่เลยนะครับ
ก็หลายท่านอาจจะสงสัยบางคนที่เพิ่งเข้ามาก็จะดูว่าเบาฟุ้งแบรนด์ที่ไหนแบรนด์จากเยอรมัน
ครับ
นะนี่ดูอายุแบรนด์ก่อน
นี่เลย
100 ปีเลยนะ
100 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 1924 นะครับ
ใช่
ก็นี่เลยตั้งแต่ยุคว่ายุคเครื่องเสียงยุคแรก ๆ เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่มีโลโก้นี้ด้วยฮะ Hi-Fi Audio นะครับมา
เขาก็เคลมว่านี่ฮะเป็นสไตล์ soundbar vintage นะคือทรงคล้ายๆ
ครับผม
soundbar แหละแต่จริงๆก็เป็นลำโพงนะครับเป็น
ลำโพงบลูทูธมีแบตในตัว
ใช่ นะครับนะก็
ครับผม
ชื่อรุ่นว่า Dustin เนี่ยภาษาไทยก็มีนะครับ
ครับผม
นะฮะมีฟังก์ชันอะไรบ้างอ่ะมาว่ากันเลยดีกว่านะครับ
มาดูฟังก์ชันกันหน่อยครับ
นี่
ฟังก์ชันของเขาครับตรงนี้เลยนะครับ ก็มาพร้อมด้วยบลูทูธเวอร์ชัน5.3 ล่าสุดเลย
นี่ครับ
นะครับ แล้วก็ออกแบบมาเป็นแบบ 2.2 นะ
ครับ
ครับ คือกำลังขับ 40 วัตต์ IMS 2.2 คือมีวูฟเฟอร์ 4 นิ้ว 2 ตัว แล้วก็ tweeter ขนาด 2 นิ้วอีก 2 ตัว
แบตเตอรี่ขนาด 4,000 มิลลิแอมป์นะใช้งานได้ประมาณน่าจะ
ครับผม 4-6 ชั่วโมง
ใช่นะขึ้นอยู่กับความดังนะครับ
นะครับ อยู่ที่ระดับความดังครับผม นี่ไง
มีช่องเสียบนี่ฮะ
micro SD card นะครับแล้วก็ตัวนี้เชื่อมต่อแบบ
ใช่ครับ
TWS ได้ด้วย
ซื้อไป2ตัวเชื่อมต่อกันแบบไร้สายให้ระบบเสียงแบบสเตอริโอนั่นเอง
ครับผม แล้วก็ Input 3.5 นะครับ
ครับ
ตัวนี้มาพร้อมด้วยฟังก์ชันที่ว่า Extra Bass นะ มีปุ่มเพิ่มเบสได้ด้วย จะ ฟัง normal หรือว่าเพิ่มเบสได้นะครับ
ทีนี้มาดูนี่รายละเอียดของดอกลำโพงเลยบูอันนี้เป็นฟังเป็นสเปคทาง mechanic นิดนึงนะเป็น physical แล้วนี่ฮะ
ครับผมก็ 40 วัตต์คือข้างละ 20 วัตต์คูณ2นะครับก็คือเป็น 40 วัตต์บลูทูธ 5.3 นะครับแบตเตอรี่ 7.4 โวลต์ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับตอบสนองความถี่ทำได้ดีนะ 50 เฮิรตซ์เนี่ยความถี่ต่ำเบสได้ดีเลยถึง 14 กิโลเฮิรตซ์นี่คือไม่บาดหูแต่ถ้าถึง
ครับ ครับผม
20 กิโลเฮิรตซ์เนี่ยจะจี๊ดๆซะหน่อย
ใช่
นะฮะก็ตอนนี้ระยะบลูทูธได้ที่ 10 เมตรนะครับชาร์จประมาณ 2-3 ชั่วโมง นะครับเป็น Type C นะตัวนี้ชาร์จ Type C นะครับไม่มีหัวมาให้ก็ 50% ก็ 4-5 ชั่วโมงถ้าเปิดสุดก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้วูฟเฟอร์ 4 นิ้ว 2 ตัวนะครับแล้วก็ 52 มิล 2 ตัวตัว tweeter เขา นะครับ 52 มิลเขาวัดที่ diameter ตัวลำโพงเลยแต่ถ้าตรงกลางมันเป็น silk dome tweeter 19 มิล นะครับเดี๋ยวให้ดูเพราะมันถอดดูได้
แล้วขนาดนะนี่
ขนาดก็ความยาว 30 เซนนะครับแล้วก็
หน้ากว้างนะ30 นะครับ
ความสูง 20 เซน
นะแล้วก็
12 เซนนะครับแล้วก็ลึกไปด้านหลัง 16 เซน
ครับผมนะอันนี้ก็เป็นสเปคของเขาเลยนะครับ
นะครับ ใช่ครับก็มาดูว่าออกแบบ 2.2 เป็นแบบไหนนะฮะ
นี่เดี๋ยว
2.2 นะครับนี่แกะออกมาเลยนะครับ 2.2 2.2 ก็
นี่ นี่ครับก็จะเห็นเนี่ยฮะหน้าตาเลย
ครับผม ก็นี้4นิ้ววูฟเฟอร์4นิ้ว2ตัว
ครับ
นะครับแล้วก็ silk dome tweeter ที่เขาบอก52มิลคือทั้งหมดนี้แต่ถ้าเฉพาะ
ฮะ
silk dome tweeter 19 มิลนะ นะครับอธิบายให้ชัดเจนเลยด้านบนนะครับก็จะมี knob นี่เลย
นี่ที่เปิดไว้ให้ฟังเปิดปุ๊บเนี่ยเป็น
นะครับ
power ในตัว
ครับผม
มีปุ่มอะไรบ้างเล็กๆตรงนี้
ก็จะปุ่ม forward reverse นะครับตรงนี้อยู่คนละฝั่งกันแล้วก็ตัวนี้ปุ่มเลือกโหมดเลือก EQ
ครับ
นะครับอันนี้เลือกโหมดนะครับอันนี้ ไปหน้าถอยหลังครับตัวนี้เล่นกับหยุดนะครับ
ผิวจะเป็นวินิลนะเป็นวินิลลายไม้
หนัง ลายไม้ครับ
นะ ครับ
ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะมีเนี่ยฮะ
ชาร์จไฟนะครับ
ครับ
แล้วก็เสียบ USB micro SD card input 3.5
อันนี้ก็เป็น reflect นะครับ
Bass reflex ครับผม
นี่ก็เป็นรายละเอียดของเขานะฮะ
ดูด้านล่างสวยนะ
นี่ความนี่ฮะนี่ก็เป็น footer เป็นขาเล็กๆเนี่ยฮะ
เขาก็ยังใส่ใจนะใส่
นี่
rubber เล็กๆมาด้วยกันลื่น
ก็แบรนด์เยอรมันน่ะ คือถ้าพูดถึงเยอรมันเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องรายละเอียดของ
นะ
งานดีไซน์นะครับ
ครับผมใส่ใจนะไม่ให้มันลื่นเล็กๆเนี่ยปลายขาเนี่ย
ใช่ นะครับถ้าเป็นที่อื่นอาจจะใส่พลาสติกหุ้มๆเฉยๆนะ
หรือไม่ก็ไม่ใส่มา
ใช่นะครับ ก็อันนี้ฮะคือความโมเดลตัว Dustin เนี่ยมันก็จะอย่างที่บอกครับดีไซน์มาตามสไตล์คล้ายๆ soundbar เป็นลำโพงแนวนอนนะ
ครับผม
สวยงาม
ครับผม
นะครับแน่นอนฮะแต่ว่าเรื่องของเสียงก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องห่วงสำหรับตัว BLAUPUNKT ตัวนี้แนวเสียงเป็นไงพีเตอร์
บอกเลย บุคลิกเสียงเสียงกลางเพราะมาก
ครับ
คือแนวเสียงโทนเสียงร้องเสียงกลางบอกว่าให้เสียงอบอุ่นนะเสียงร้องหนาๆเลย
ฮะ
เสียงแหลมแน่นอนว่า tweeter เขาอยู่คนละฝั่งเนี่ยมิติ slow ทำได้ดีเลย
ครับ
ก็เสียงแบบว่าซ้ายขวาเนี่ยถึงจะเป็น body เดียวกันนะแต่ฟังอยู่แบบระดับใกล้ๆระยะห่าง1 เมตรนี่แยกเสียงซ้ายขวาได้สบายเลย
ครับ
นะครับ
มิติเสียง 40 วัตต์ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าเปิดที่ไหนได้บ้างร้านกาแฟห้องนอนห้องทำงาน นะห้องนั่งเล่นในบ้าน สบายเลย
ใช่ครับ
outdoor ยังได้เลย แต่ว่าเป็น outdoor ที่แบบว่าเสียงไม่ใช่นะครับ
มินิมอลหน่อย ครับผม
ก็ตามสไตล์ดีไซน์ของเขาเห็นไหมฮะเนี่ยสวยงามนะครับนะดูวินเทจคลาสสิกดีนะครับ
สวยเสียงดี ครับผม ครับผม
แล้วก็มาพร้อมบุคลิกเสียงที่นุ่มๆนะ ฟังเอาเพราะเลยดีกว่า ไม่ได้ฟังเอามันนะ
ใช่ครับ
เน้นความไพเราะของเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงร้องนะครับ
เกือบลืมเลยนะครับเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ
นะยังไง นี่
ภาษาไทยนะครับ
นี่ฮะ
นี่
นี่มีภาษาไทยนะผลิตมาเพื่อจำหน่ายในประเทศไทยโดยเฉพาะ
เป็นภาษาไทย ใช่ครับภาษาไทยแล้วก็คู่มือรับประกันนะครับนี่ก็ภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็ที่แถมมาครับก็จะมี
นะครับ นี่ครับนะฮะ ครับผม
input 3.5 1 เส้น
มีสายสัญญาณ Input 3.5
ครับผมแล้วก็สายชาร์จ Type C แบบ Blaupunkt อย่างดีเลยเป็นสายถัก
เป็นสายถักนะ ส่วนหัวชาร์จก็ใช้ของสมาร์ทโฟน
ก็แนะนำ5โวลต์2แอมป์ 2.5 แอมป์
ครับ
นะครับแนะนำ
นะฮะ
ประมาณนี้นะครับไม่รองรับ Quick Charge นะ
ครับผม ใช่นะฮะ
ครับผม
ครับผม
นี่
นี่ก็เป็น
แล้วขาก็น่ารักด้วย
ยังไง
ราคานี้ก็บอกเลยเนาะ
ได้เลย
4,590 บาท
4,590 บาทนะครับ
รับประกัน1ปีเต็มของแท้ 100% จาก AppAccThai นะครับนี่ใบรับประกันมีเราเป็นตัวแทนจำหน่าย
นี่ ใช่ อย่าจาก Blaupunkt ฮะ ไม่อยาก AppAccThai
ครับผม
รับประกันโดย Blaupunkt
ใช่
นะ AppAccThai เป็นตัวแทนจำหน่าย
ตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ครับแต่ว่าซื้อสินค้าที่ AppAccThai ก็ไม่ต้องห่วงของแท้แน่นอนนะครับนะ
ตรงปก 100% ใช่ครับ มั่นใจได้
นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของ Blaupunkt ที่มาพร้อมคุณภาพเสียง
ครับ
ชั้นเยี่ยมกับดีไซน์ที่แตกต่างออกไปนะสำหรับท่านที่อาจจะชอบลำโพงบลูทูธที่มีดีไซน์สวยๆหน่อยนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
คือได้ทั้งฟังเพลงได้ทั้งปรับตกแต่งบ้าน
ใช่
ห้องนอน coffee shop อะไรเงี้ย
ครับ
ได้เลย
มาลองฟังเสียงกันหน่อย
ครับผมลองฟังครับ
I see it in your eyes. You've been listening to lies. You wanna be what you see on television. There's so much more to life. We made in the light. Do you have a reason to keep believing? Do you wanna be better so bad? Giving up what you had just to hide behind the mask. But I see the way you move, you don't need a proof. Effortlessly beautiful. That's finesse and being you. See the way you move, you don't need a proof. Effortlessly beautiful. That's finesse and being you.
เป็นไง
โห เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะฮะ
ใช่นะครับ เอาอยู่นะในห้องทุกห้องในบ้านเลย
ครับผมแล้วก็
ซื้อไปที่ทำงานยังได้เลยผมว่า
ใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญนะเพราะว่าเขาบอกว่าเป็น soundbar นะเชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ททีวีนะดูหนังได้สบายเลย
ครับ แต่เป็นผมเหรอผมเอาไว้ฟังเพลงดีกว่า
ก็มินิมอลดีนะครับก็รูปทรงนี้
นะ ครับ แต่อย่างที่บอกสำหรับคอนโดเล็กๆอยากได้ลำโพงเสียงดีๆต่อทีวีก็ตัวนี้ก็ได้
ใช่ใช่ คือวางในชั้นวางซ้อนทีวีด้านบนแล้วก็มีช่อง
นะครับ ใช่
ให้วางด้านล่างอะไรนี้ก็เข้าได้ดีคือขนาดเขาไม่ใหญ่
นะฮะ ครับ
ครับผม
นะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งของ BLAUPUNKT
ครับผมที่
นะที่ผมรับประกันเลยว่าเสียงดีแน่นอน
ใช่ฮะสวยเสียงดีนะครับก็ดีไซน์แบบเรียบง่ายนะเรียบหรู
นะแล้ว ครับ ใช่ นะครับก็จำชื่อไว้เลย
ฮะ
BLAUPUNKT
Dustin
Dustin นั่นเองนะครับ
ครับ
ราคา 4,000 สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วที่
590 บาท
AppAccThai
สนใจจะเข้ามาก็ในเพจ Facebook ก็ Facebook แอปไทย
ช่องทางพูดคุยก็เนี่ยฮะ Facebook Inbox มาเลยนะ
ไลน์แอดก็@AppAccThai
ครับเบอร์โทรก็นี่เลย
061-565-9689
นะครับก็
หน้าร้านวงเวียนหลักสี่บางเขนเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ
นะครับบริการส่งทั่วประเทศอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทางหรือโอนตังเข้ามา
ครับผม ครับ ใช่ครับแล้วก็นิดหนึ่งระวังเพจปลอมที่ดูดคลิปเราไปแล้วก็ส่งของไม่ตรงปกนะอันนั้นเพจปลอมก็โทรมาที่เบอร์ร้านเบอร์นี้ได้เลยหรือว่าเบอร์พีเตอร์
ใช่ ครับ
โทรเข้ามาก่อนที่ท่านจะตัดสินใจสั่งซื้อนะ
ครับ
สอบถามมาก่อนว่าเป็นเพจจริงอะไรจริง
ใช่แล้วก็
ครับผม
<coughs> ถ้าจะมาที่ร้านก็เนี่ยฮะพิมพ์เปิด Google Map พิมพ์ AppAccThai มาตาม
ครับผม
GPS ได้เลย
วงเวียนหลักสี่บางเขนมีที่เดียวครับผม
มีสาขาเดียว เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 9 โมงถึง 6 โมงเย็น
ครับผม
วันอาทิตย์หยุด
ครับ
แต่ว่าช่องทางออนไลน์คุยได้ตลอดเวลา
คุยตลอดครับก็สะดวก
นะอยู่ที่ว่าจะตอบช้าตอบเร็ว
ใช่ถ้าช่วงเวลาจันทร์ถึงเสาร์นี่คือตอบปกติเลยแต่ถ้ากลางคืนอาจจะตอบช้าหน่อย
ครับ
ครับผม
นะครับผมเพราะว่าทุกคนหลับหมดแล้ว นะฮะ
<laughs> ไม่ได้ตั้ง AI ให้ตอบไม่ให้ท่านคุย AI คุยกับเราเลย
ใช่ใช่นะครับ
ครับผม
ก็ สำหรับนะไทยที่ชอบลำโพงสไตล์นี้ทรงแบบนี้ ไม่ผิดหวังเรื่องของคุณภาพเสียงครับรับประกันได้เลย
ครับผม
นะพร้อมจำหน่ายแล้วนะฮะที่ AppAccThai ของเรา
ครับ
นะวันนี้ผมกับพีเตอร์ต้อง ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ